สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูแปงนะคะวันนี้ครูแปงจะมาสอนวิชาภาษาไทยให้กับนักเรียนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ความหมายและคําศัพท์ ที่อยู่ในมาตราเกลนะคะเรื่องนี้เราเรียนผ่านกันมาแล้วตั้งแต่ระดับชั้นป .1 ระดับชั้นป .2 สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ไปในตัวนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะมาตราเกลหรือแม่เกลคือคำที่มีพยัญชนะวแหวนเป็นตัวสะกด ซึ่งพยัญชนะที่อยู่ในมาตรานี้มีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนั่นก็คือตัววแหวนนั่นเองนะคะเด็กๆตัวอย่างคําที่อยู่ในมาตราเกิลเช่นเกี่ยวข้าวน้องสาวชาวนามะพร้าวนิ้วมือและเปลวไฟเป็นต้นค่ะ สำหรับหน้าถัดมานะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำที่อยู่ในมาตราเกลและเรียนรู้ความหมายของคำไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะคำที่1สีขาวอ่านว่าสีขาวหมายถึงสีที่สื่อถึงความบริสุทธิ์สะอาดเรียบง่าย คำที่สองเจ้าบา่าวอ่านว่าเจ้าบา่าวหมายถึงชายที่จะเข้าพิธีสมรสกับคู่รักคำที่สามเจ้าสาวอ่านว่าเจ้าสาวหมายถึงหญิงที่จะเข้าพิธีสมรสกับคู่รัก คำที่สแมวเหมียวอ่านว่าแมวเหมียวหมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่คนมักนำมาเลี้ยงคำที่ห้าแวววาวอ่านว่าแวววาวหมายถึงสะท้อนแสงวูบวาบคำที่หก ข้าวเหนียวอ่านว่าข้าวเหนียวหมายถึงชื่อข้าวพัดหนึ่งเนื้อเมล็ดเป็นแป้งสีขาวหุ่นเวลาหุงหรือนึ่งจะเหนียวติดกันปลูกมากในภาคเหนือและภาคอีสานคำที่เจ็ดเกลียวกราวอ่านว่า เกลียวกลาวหมายถึงเสียงที่เปล่งพร้อมกันหลายๆเสียงคำที่แปดเชี่ยวชาญอ่านว่าเชี่ยวชาญหมายถึงคล่องแคล่วชำนาญคำที่เก้าดวงดาวอ่านว่า ดวงดาวหมายถึงสิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงสว่างในท้องฟ้าเวลามืดคำที่สิบผิวหนังอ่านว่าผิวหนังหมายถึงอวัยวะที่ห่อหุ้มร่างกายคำที่สิบเอ็ดรวดเร็ว อ่านว่ารวดเร็วหมายถึงเร็วไวัว่องไวคำที่สิบสองโดดเดี่ยวอ่านว่าโดดเดี่ยวหมายถึงลำพังคนเดียวไม่เกี่ยวข้องกับใครอยู่อย่างเหงาเหงาอยู่คนเดียวหรือไม่มีเพื่อน คำที่13เหลวไหลอ่านว่าเหลวไหลหมายถึงไม่เป็นสาระเชื่อถือไม่ได้คำที่14ซีดเซียวอ่านว่าซีดเซียวหมายถึงไม่สดชื่นแจ่มใส คำที่15แพรวพราวอ่านว่าแพรวพราวหมายถึงมีลวดลายหรือชั้นเชิงมากคำที่16ชาวนาอ่านว่าชาวนาหมายถึงผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวเป็นหลัก คำที่17มันแก้วอ่านว่ามันแก้วหมายถึงชื่อมันชนิดหนึ่งเนื้อสีขาวฉับน้ำใช้กินทำอาหารมีรสชืดๆหรือหวานน้อยๆคำที่18ถั่วเขียวอ่านว่า ถัวเขียวหมายถึงเป็นพืชตระกูลถั่วที่ให้เมล็ดที่มีเปลือกสีเขียวแต่เนื้อเมล็ดสีเหลืองคำที่19เรือยาวอ่านว่าเรือยาวหมายถึงเรือขุดชนิดหนึ่งทำจากซุงขนาดยาวมาก ปัจจุบันนิยมใช้เป็นเรือแข่งและคับสุดท้ายนะคะเด็กๆคำที่20คําคำว่าเปล่าเปลี่ยวอ่านว่าเปล่าเปลี่ยวหมายถึงอ้างว้างว้าเวเดียวดายหลังจากที่พวกเราฝึกอ่านคำศัพท์มาตราเกลวกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยค ที่อยู่ในมาตราเกลกันนะคะเด็กๆประโยคที่1น,นักเรียนสวมเสื้อสีขาวในประโยคนี้มีคำว่าสีขาวเป็นคำที่อยู่ในมาตราเกลนะคะประโยคที่สองชาวนาปลูกข้าวให้เรากินในประโยคนี้มีคำว่าชาวนาที่อยู่ในมาตราเกลและก็คำว่าข้าว อยู่ในมาตราเกลเช่นเดียวกันค่ะและประโยคสุดท้ายคุณพ่อชอบดูการแข่งขันเรือยาวในประโยคนี้มีคำที่อยู่ในมาตราเกลแค่หนึ่งคำก็คือคําว่าเรือยาวนั่นเองค่ะสำหรับหน้าถัดมานะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านทบทวนคำที่อยู่ในมาตราเกลไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะโดยที่เด็กๆ สามารถอ่านพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะสีขาวเจ้าเบาวเจ้าสาวแมวเหนียวแวววาวข้าวเหนียวเกลียวกราวเชี่ยวชานดวงดาว ผิวหนังรวดเร็วโดดเดี่ยวเหลวไหลซีดเซียวแปลวพราชาวนามันแก้วถั่วเขียวเรือยาว,ปาวเปล่าเปลียว เป็นยังไงกันบ้างคะสําหรับคำที่อยู่ในมาตราเกลไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆอ่านไม่ทันสามารถกดหยุดไว้ก่อนแล้วอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับข้อควรระวังในเรื่องของคำที่อยู่ในมาตราเกลนะคะคำบางคำจะมีพย,ยัญชนะวอลแหวนอยู่ท้ายคำก็จริงแต่บางครั้งอาจจะไม่ใช่ตัวสะกดที่อยู่ในมาตราเกลนะคะ ตัวอย่างเช่นครอบครัวนักเรียนสังเกตพยัญชนะอวอแแวนที่อยู่ท้ายคำว่าครัวพยัญชนะอวอแแวนตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเสียงสระอัวนั่นเองค่ะตัวอย่างถัดมาคำว่าหัวใจพยัญชนะอวอแแวนตัวนี้ไม่ใช่มาตราเกลนะคะแต่เป็นเสียงสระอัวค่ะคำถัดมามืดมัว คำนี้ก็เช่นกันนะคะไม่ใช่พยัญชนะที่อยู่ในมาตราเกลนะคะเพราะวอลแหวนตัวนี้ทําหน้าที่เป็นเสียงสระอวนั่นเองค่ะคําถัดมาชาวสวนคํานี้พยัญชนะวอลแหวนทําหน้าที่เป็นเสียงสระอวเช่นเดียวกันไม่ใช่มาตราเกลค่ะและคําสุดท้ายกวางตุ้ง คำว่ากวางที่มีวอแหวนอยู่ถัดจากกอไก่คำนี้ก็เป็นพยัญชนะควบกล้ำเช่นเดียวกันค่ะกิจกรรมต่อมานะคะคุณครูอยากให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกเช่นเคยนะคะกิจกรรมนี้มีชื่อว่าช่วยคิดช่วยทำโดยกติกาก็คือคุณครูจะมีบทกลอนโดยให้พวกเราเนี่ยช่วยคุณครูดูซิว่าในบทกลอนนี้มีคำใดบ้างที่อยู่ในมาตราเกลค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะหนูแก้วชอบกินแห้วผัดมันแก้วและไข่เจียวในบทกรอนนี้นักเรียนช่วยคุณครูดูซิว่ามีคำใดบ้างที่อยู่ในมาตราเกลวค่ะเฉลยนะคะ คำแรกคือคำว่าแก้วคำที่สองคำว่าแห้วคำที่สามคำว่าแก้วและคำสุดท้ายคำว่าเจียวค่ะไหนมีใครตอบถูกเหมือนที่คุณครูเฉลยบ้างเอ่ยข้อที่สองของหวานต้มถั่วเขียวอีกข้าวเหนียวเปียกลำไย ไหนบทกรนนี้มีคำใดบ้างที่อยู่ในมาตราเกลคะ่ะเด็กๆมาเฉลยพร้อมกันนะคะคำที่หนึ่งคำว่าเขียวคำที่สองข้าวและคำที่สามคำว่าเหนียวคะ่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะหนูแก้วชวนหนูดาวลงเรือยาวไปอ่าวไทยเดี๋ยวเรามาหาไปพร้อมๆกันนะคะมาดูคำที่พวกเราเจอกันนะคะคำที่1นึ่คำว่าแก้วคำที่สองคำว่าดาว คำที่3คมคำว่ายาวและคําสุดท้ายคาําว่าอ่าวใช่ไหมคะเด็กๆมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะชาวประมงมีน้ําใจพาไปเที่ยวไม่เปรี่ยวเอ้ยในบทกรอนบทนี้มีคำใดบ้างคะที่อยู่ในมาตราเกลให้เวลา10วินาทีนะคะ มาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะคำแรกที่คุณครูเจอก็คือคำว่าชาวคำที่สองคำว่าเที่ยวและคำสุดท้ายคำว่าเปลี่ยวนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมช่วยทำช่วยคิดเด็กๆคนไหนสามารถหาคำที่อยู่ในมาตราเกลได้เหมือนกับคุณครูบ้างเอ่ย หลังจากที่พวกเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาท่องบทกรอนบทนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเริ่มเลยค่ะหนูแก้วชอบกินแห้วผัดมันแก้วและไข่เจียวของหวานต้มถั่วเขียวอีกข้าวเหนียวเปียกลำไย,ยหนูแก้วชวนหนูดาว ลงเรือยาวไปอ่าวไทยชาวประมงมีน้ำใจพาไปเที่ยวไม่เปลี่ยวเอ่ยสำหรับบทกรอนบทนี้เป็นบทกรอนที่รวบรวมคำที่อยู่ในมาตราเกิลอยู่หลายคำเลยให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะคำที่อยู่ในมาตราเกิลคุณครูจะไฮไลท์ตัวหนังสือสีแดงไว้แล้วก็ขีดเส้นใต้เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของมาตราเกลเรียนรู้คำศัพท์ในมาตราเกลฝึกอ่านคำและแต่งประโยคไปคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีความเข้าใจและมีความรู้ในเรื่องของมาตราเกลกันแล้วนะคะและในวันนี้คุณครูก็มีใบกิจกรรมมาให้นักเรียนทำอีกเช่นเคยนะคะโดยใบกิจกรรมของคุณครูมีชื่อว่า กิจกรรมมาตราแม่เกล้ารู้นะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนตัวอักษรแทนภาพที่กำหนดแล้วนำคำไปแต่งประโยคให้ถูกต้องค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมของคุณครูง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้ที่ระบบ e-learning ของทางโรงเรียนตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดนะคะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วให้นักเรียนทําใบงานตามคําสั่งที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ค่ะสําหรับนักเรียนคนใดที่ไม่สะดวกที่จะดาวน์โหลดใบกิจกรรมสามารถเขียนข้อความลงในกระดาษ A4 หรือเขียนลงในสมุดของตนเองได้เลยนะคะเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปใบกิจกรรมหรือใบคําตอบของนักเรียนส่งกลับมาให้คุณครูได้ตรวจกันด้วยนะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ